ตอนแรกผมว่าจะไปตัดวันนี้แหละ ว่าจะถามพ่อว่าพ่อจะไปตัดผมไหม พ่อก็เลยออกไปก่อนแล้ว เหลือแบตอีก 5% ทีมต้องการแล้วทุกคน ขอเอาจริงแล้ว ตอนนี้คือแต้มนำอยู่ ขอบคุณนะครับ เพื่อนตายหมด จะไปเหลืออะไรล่ะ ทันไหมนี่ วันที่ 5 เป็นที่โล่งแล้ว <coughs> บทสวด กำลังม่วนอ้าย กำลังม่วน กำลังตึงตอนนี้ ไป เหลืออีกหนึ่งตัว สวย เย้ เหมือนเหลือ 3% ทุกคน มันจะกระตุกนิดนึงนะ วันที่ 15 นะครับ มันเป็นโรงเบียร์นะครับ โรงเบียร์ โรงเบียร์นั่นก็คือเหมือนร้านเหล้าครับ เป็นห้องแอร์ครับ มีโซน VIP แล้วก็ธรรมดาครับ เย็นน้ำแน่ มันเป็นโรงเบียร์ครับผมในห้องแอร์ปกติเลยเหมือนร้านเหล้าปกติเลยครับ 15 อะไรนะ 15เขาเทอี อาจจะหมดแล้ว เหลืออะไรแม่